นี่คือปรับเชื่อมธรรมดานะครับอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นระบบเพานะครับ แนวทางดูนะครับ เป็นแนวทางดูนะครับ ปรับเป็นเพานะครับ ใช้เป็น สี่ ที นะครับ สี่ ที อ่า auto start amp นะครับ กระแสไฟสูง ตอนนี้คือ control ได้ทุกตัวนะครับ การทำงานได้ทุกตัวนะครับ down slope หน่วงนิดนึง ตัวนี้ background ก็คือปิดไว้นะครับ อ่า pulse frequency ก็คือ step pulse ความถี่นะครับ ตัวนี้ความกว้างนะครับ หน่วงแก๊สเปิดผิวเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาลอง test ว่า step นี้โอเคไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเชื่อมดูนะครับ เป็นระบบเพานะครับ โอเค นี่คือ step เพานะครับ ลองเอาไป หัดฝึกเชื่อมดูนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเชื่อมสแตนเลสนะครับสแตนเลสแบบ track นะครับ เราก็ปรับเป็น กระแสตรงนะครับแล้วเป็น DC แล้วก็เป็น สอง ที นะครับเราปิดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าปรับไว้มันก็ไม่มีผลครับ แต่ว่าเราปิดไว้เดี๋ยวเรางงนะครับ กระแสไฟนะครับ อาจจะเพิ่มหน่อยนะครับ แล้วแต่งานนะครับ ทังสเตนนะครับ ที่แถมไปจะเป็นสีเทานะครับ สามารถเชื่อมได้ทุกโลหะนะครับ นี่ นี่คืองานแท็กนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเพานะครับ เพาสเตนเลสนะครับเป็นเพา ความถี่ความกว้าง ใช้ auto นะครับเหมือนเดิมนะครับ เทคก่อน โอเค คือเพาสเตนเลสนะครับแนวก็จะ เท่ากันนะครับ การปรับเป็นแนวทางนะครับ เพาสเตนเลสนะครับ ก็ความหนาก็ขึ้นกระแสไฟก็ขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงานนะครับแล้วก็ช่างแต่ละคนนะครับ ก็ต่างกันไปนะครับเดินช้าเดินไวนะครับ โอเค